มามีแม่แค่อยากเล่าสวัสดีจ้า คลิปนี้สิพามาเบิ่งเนาะจ้าว่าดำผักเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ตอนที่ดำบ่ได้ถ่ายเนาะ เพราะว่าฝนมันตกจ้ะ ฟ้าฮ้องแล้วก็ย้านฟ้าผ่า ก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะ บ่กล้าเอาโทรศัพท์ออกมาจ้ะ รอบนี้ดำทั้งหมดห้าแถวจ้ะ พอเหลียวเห็นบ่ว่ามันเป็นห้าแถว ส่วนแถวที่มันขึ้นข้างๆ แถวกอบที่อะจ้ะ แถวข้างๆ คะน้าน่ะ อันนั้นเป็นผักเก่าเนาะ ผักเก่าที่รถมันย่ำบ่ฮอดแหมจ้ะ รถมันจะล้ม เราก็เลยเหลือไว้ เดี๋ยวเอายาหญ้ามาซ้ำ แล้วก็เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดเนาะ ที่ดำอีหลีอะ ที่เหลียวเห็นเป็นแถวๆ ก็คือทั้งหมดห้าแถวจ้ะ ที่เห็นไม้ปักอยู่นี่คือไม้ขึงเชือกเนาะ มันจั่งดำแถวตรงเนาะ ถ้าเราบ่ขึงเชือกมันก็เปไปเปมาจ้ะ เนี่ยเป็นเชือกแดงๆ เนาะ ยังบ่ทันได้เก็บอยู่จ้ะ บ่ว่าง บ่รู้ว่าบ่ว่างหรือว่าขี้คร้านเนาะ สงสัยจะขี้คร้านนะจ้ะ เนี่ยเชือก เราดึงเชือกแบบนี้ล่ะ ส่วนนี่ก็คือแตกดีแล้วเนาะจ้ะ มื้อที่ถ่ายนี่คือดำไปแล้วประมาณ 4 มื้อเนาะ จั่งได้มาถ่ายมันจ้ะ เพราะว่าบ่ค่อยว่างจ้ะ แล้วก็บ่ค่อยสำบายก็เลยบ่ได้ถ่ายไว้แต่แรก เที่ยวนี้ถือว่าแตกตาดีเนาะจ้ะ เพราะว่ามันเป็นขี้เลน เที่ยวนี้เตรียมดินดีกว่าทุกเที่ยวเนาะ แตกตาดี แตกเกือบทุกข้อเลยอะจ้ะ แล้วสังเกตเนาะจ้ะว่าหลุมหนึ่งเราจะใส่แม่มันประมาณสองต้น บางทีก็สามต้นจ้ะ ถ้าก้านใดมันแลอ่อนแอเนี่ย เราก็ใส่สาม ใส่จับจุ่มสองเส้นแล้วก็จุ่มลงไปเลยจ้ะ คือดำนาแหละ ถ้าหม่องใดมันจุ่มบ่ลง เราก็โกยขี้โคลนขี้เลนข้างๆ มาแปะเอาจ้ะ นี่อันนี้สามต้นเนาะ เขี่ยให้เบิ่งว่าสามต้น ต้นแม่มัน พันธุ์เที่ยวนี้เหลือหลายจ้ะ ตัดไว้หลาย ตอนแรกก็บ่กล้าใส่หลาย แถวแรกสองแถวแรก รู้สึกว่าจะห่างจักหน่อย พอแถวสุดท้ายจับจุ่มเลย เพราะว่าพันธุ์มันเหลือหลายเนาะ เราตัดไว้หลาย เดี๋ยวอีกสักพักพอมันแตกตาดีกว่านี้ก็ใส่ปุ๋ยจ้ะ ที่จริงก็ใส่ได้เลยแหละ เพราะว่ามันยังเป็นขี้เลนเปียกๆ อยู่เนาะ มันก็จะกินปุ๋ยดีจักหน่อย แต่ว่าบ่ใส่ตอนนี้ก็ได้ เพราะว่าฝนมันตกอยู่จ้ะ เป็นหน้าฝนเนาะ มื้อใดที่ฝนจะลงเนี่ย เราก็จั่งใส่ก็ได้ เนี่ยจ้ะ อันนี้ก็ยังเป็นขี้เลนอยู่เนาะ ย่างไปก็เป็นน้ำๆ อยู่ ส่วนที่เห็นเขียวๆ ปะปายเนี่ยเป็นดอกจอกนะจ๊ะ ดอกจอกคันๆ เนี่ยจ้ะ ก็ประมาณนี้ <laughs> บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งอีหลี ย้านฟ้าผ่าจ้ะ เข็ด เข็ดกับปีนั้นฟ้าผ่า ฟ้าผ่าเครื่องใช้ไฟฟ้าพังเบิดเลยจ้ะ อันนี้เป็นหมาเนาะ หมามันคาบขยะมา เฮาบ่ได้เผาเพราะว่าฝนมันตก ส่วนเชือกนี่เป็นเชือกเก่าตั้งแต่ปลูกเทื่อแรกเลยจ้ะ ปลูกครั้งแรกเลยเชือกเส้นนี้แหละ 2 ปีกว่าแล้วเนาะ ซื้อฟางเส้นบางมาม้วนละ 25 บาทจ้ะ คุ้มค่าคัก ใช้เทื่อเดียว ซื้อเทื่อเดียวใช้มา 2 ปีกว่า นี่เก็บขยะจ้ะ หมาคาบ อันนี้เป็นเศษซากที่เฮากำแล้วเนาะ เอามาเทถิ่มนี่ ลากไปไกลบ่ได้จ้ะ เมื่อย อันนี้โฟมเฮาก็เก็บขึ้นมาจ้ะ เก็บขึ้นมาไว้ ที่จริงบ่สมควรจะเอานอนแบบนั้นเนาะ เพราะว่ามันเกยตอแล้วเด็กน้อยมาขึ้นขยุ้มก็คือหักจ้ะ ต้องเอาพิงดีๆ ส่วนอันนี้เป็นพันธุ์จ้ะ พันธุ์ที่เหลือ บ่ได้เหลือส่ำนี้เด้อจ้ะทุกคน เหลือกองเต็มรอบคันนาเลย เพราะว่าเอาไปวางยายไว้อะจ้ะ เวลามันเบิดฮอบเฮา เฮาจั่งบ่ต้องย่างไกล อันนี้คือหม่องเฮาวางเทื่อแรกอะเนาะ มันเลยกองใหญ่จักหน่อย ที่เหลือก็ประปรายรอบคันจ้ะ เป็นกองเป็นกองเลย อันนี้คือยังดำได้อยู่เด้อเนี่ย มีฮากพร้อม มันบ่ตายง่ายจ้ะ ถิ่มไว้เป็นอาทิตย์เป็นครึ่งเดือนมันก็ยังดำพันธุ์ได้เนาะ ยังเอาไปปลูกใหม่ได้อยู่ คลิปนี้ก็พาเบิ่งส่ำนี้แหละเนาะจ้า ขอบคุณจ้าที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า บ๊ายบาย